คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมไปที่ศาลเจ้าปู่ผ่านหรือว่าเจ้าพ่อบ่อพันขันซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลเด่นราชอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็จะพาท่านผู้ชมไปพบเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับซึ่งหลายๆคนเชื่อว่าเป็นลูกหลานของเจ้าปู่ผ่านนะครับซึ่งเด็กน้อยคนนี้ก็จะมีความผูกพันกับเจ้าปู่ผ่านหรือว่าเจ้าพ่อบ่อพันขันมากนะครับเพราะว่าจะมาขายของกับคุณยายทุกวันทุกวันที่ศาลเจ้าพ่อปู่ผ่านครับและยิ่งไปกว่านั้นครับท่านผู้ชมครับหนูน้อยคนนี้มีความฝันที่แม่นมากครับเป็นความฝันเกี่ยวกับพญานาคเป็นความฝันเกี่ยวกับเจ้าพ่อปู่ผ่านนะครับ ซึ่งเจ้าพ่อปู่ผ่านก็ให้ความปกป้องลูกหลานชาวตำบลเด่นราชและก็อำเภอใกล้เคียงอย่างสุวรรณภูมิโดยเชื่อว่าเจ้าพ่อปู่ผ่านเป็นคนสมัยโบราณเป็นมนุษย์แปดศอกครับใครที่เดินทางมากราบไหว้เจ้าพ่อปู่ผ่านหรือเจ้าพ่อบ่อพันขันบนบานศาลกล่าวอะไรมักจะประสบความสำเร็จทุกๆคนนะครับโดยเชื่อว่าเจ้าพ่อปู่ผ่านนะครับมาปกป้องและก็มาให้โชคให้ชัยแล้วก็ให้ลาภกับคนที่มาขอโชคขอลาภแล้วก็ขอความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนยศการค้าขายที่ดินไม่ว่าจะเป็นการเดินทางให้ปลอดภัยเมื่อผ่านมาทางนี้ก็จะมักมากราบไหว้เจ้าพ่อปู่ผ่านกันนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับว่าเจ้าหนูน้อยคนนี้ซึ่งมีความผูกพันกับเจ้าปู่ผ่านหรือว่าเจ้าพ่อบ่อพันขันจะบอกความฝันเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีตัวเลขอะไรมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับเราไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาพี่น้องเฟรมมาพี่ลูกมาหายายพี่มา เดี๋ยวสิพาไปหายายน้องเฟรมเด้อจ้ะ
ไปใส่
สิไปใส่ดูแลมาพี่ก่อน ให้เรียนน้ำแน่
ต้นเขาตีกันไป ไปหรอก โอ้โหหลายๆบางหันล่ะ ลงไปสัมผัส ปลูกหอมน้ำมู ปลูกคือนั่งพะไงผม
อันนี้คือยายน้องเฟรมเด้อจ้าป้าสวัสดีจ้า
จ้า
น้องเฟรมสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเออมันสิมาถามว่า ป้าเป็นจังไดน้อฝันดีบ่อยู่น้ำปูเฮากบปูพานเฮา ฝันดีบ่ได้โชคได้ลาภบ่งวดนี้
ว่า ฝันหยังดอกว่าไปขอหยังแล้ว ขอแต่ให้ขายของดี เอาเรื่องเดีย่ายก็บ่
ว่า ขายของดีอยู่ดีมีแห้งก็เอาละเนาะ
จ้า
แต่ว่ากสิถามน้องเฟรมอยู่งวดนี้งวดที่ผ่านมา
ลุกขึ้น
เลขน้องเฟรมหลุดอยู่แต่กสิถามคือเก่าล่ะห้างวดนี้ห้าได้ พอดี มื้อนี้อ่ะน้องเฟรม
ลุกขึ้น
น้องเฟรมฝันว่าจังไดลูกมื้อนี้ เอาบอกก่อนน้องเฟรมฝันว่าอีหยังก่อนที่เว้าให้ฟังที่แรกๆเลยลูก
ลุกขึ้นนั่งมันบาป
เอาลูกขึ้นนั่งก็ลูก ฮะ ไปหาหกเก้าน้องน้องเฟรมฝันวางไหนก่อนบอกกันนะบอกความฝันกันนะ
พญานาค กับผู้พัน
ฝันว่าพญานาคอยู่เขาไปหาอยู่ในเฮียนติลูก
กับผู้พัน
กับปู่พันกับไปบ่ละเอานั่งดีๆกันนะ
ฟังดีลูก
อย่าเห็นหน้าคนรอว่ะ ไปบ่นี่ มาดีแล้ววะลูก
สวัสดีครับแล้ว
เออคนเก่งเนาะคนเก่งน้องเฟรม น้องเฟรมฝันดีบ่ล่ะฝันเห็นพญานาคฝันดีได้อเนาะลูกเนาะ น้องเฟรมหลานพ่อปู่พานเฮาแหม่
อันนอนยังขึ้นกับฝันเอาหินลงไปตะพีละไปวัดมาตะบัวเขาเป็นแต่ก้อนสีดำๆเนี่ย
อันเพิ่นบ่ป้าเอาไป
เออเอาไปสองอัน
จ้า
แล้วเพิ่นว่านั่นเพิ่นฝัน เพิ่นว่าฝันว่านั่นอัน พญานาคไปหาเพิ่นน่ะแล้วเพิ่นเอาก้อนหิน
แม่นอยู่ดีของหันเพิ่นก็ว่าแม่ป้า
เออเพิ่นเอามาแต่พี่ได้อยู่อย่างอยู่เฮียนอยู่เพิ่นเอานอนน้ำเลย ก้อนหินน่ะ
ก้อนหินเอาไปน่ะลูก
ก้อนหินมันสีดำเหลี่ยมมองมองงามงาม เป็นเหลี่ยม
เอาเอาก้อนหิน
ฝันเห็นพญานาคอีหลีจ้ะ
เอาเอาก้อนหินไปแล้วไปฝันเลยบ่ลูกเอาเอาก้อนหินจากหมองใดไปลูกละ
ลาเอาอยู่ใส่
เอาอยู่หมองใดลูก
โอ้
กับยูทง
เอา เอาอยู่ไสกับป้า
เอาอยู่ทง
เพิ่นไปได้อยุโทแล้วเพิ่นไปนอนฝันติเพิ่นไปได้ก้อนหิน
นอนฝันเพิ่นว่าพญานาคแม่แม่เบิ่งพญานาคพะนะ
พญานาคสองตัว
ตีลูกละพญานาคสองโตบ่
เป็น
เกือบเกือบแม่นสาม
บ่ เลขสิออกตัวใดเนาะพญานาคผู้ใดสิตีเป็นเนาะบัดนี้ แล้วบักลาบักลาว่าเลขสิออกตัวใดก็บังหันบอกอีกแล้วนะลูก เลขตัวไหนก็ลาบักลาบอกบังหันว่าพญานาคไปบอกตัวใดก็ลูก แปดหกเก้า แปดหกเก้าบ่ลูก
ครับ
อืมบักลาสิให้โชคตัวนี่วันนี้เนาะลูกเนาะ ยันสอง เอฟ ซี เฮาเนาะลูกเนาะมันหมานเนาะลูกเนาะ
ครับ
หมานบ่ลูกให้หมานบ่ครับให้หมานบ่งวันนี้
ครับ
ฮะครับอยุติลูก โอ้ให้ได้โชคได้ลาภน้ำน้องเป้มเด้องวดนี้เนาะลูกเนาะอย่าสิให้น้องเป้มพาขึ้นไปไหว้พ่อปู่พานอยู่ข้างบนเนาะลูกเนาะหลานพ่อปู่พานเฮาเนาะลูกเนาะ
ก็เพิ่นหนากว่า ครับ
ว่ามื้อนี้มาวันเสาร์ยังสิพอน้องเฟรม น้องเฟรมไปโรงเรียนว่ะ อ่ะขอบคุณครับน้องเฟรมขอบคุณคร
ครั
บั
บ
ที่ให้โชคให้ลาภเนาะ ละฟังไหนก่อนลูก
ฝันว่า
นั่นเอง
ลาไปพ่อลาไปฟังหัน
สร้างบอกว่ามันขันบ่ลูกมันเป็นหยังวะลูกละ
เห็นพญานาคตัวสีดำกับตัวสีฟ้า
บ่ พญานาคเพิ่นก็สิเพื่อสีฟ้าอยู่บ่นั่นอยู่สีฟ้าอยู่ในลูกอยู่หันเนาะ
ผ่านไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวความฝันของน้องเฟรมซึ่งหลายๆคนเชื่อว่าเป็นลูกหลานของเจ้าปู่ผ่านนะครับก็ฝันเห็นพญานาคแล้วก็เจ้าปู่ผ่านพร้อมกันเลยนะครับและก็ได้บอกเลขแบบสามตัวตรงๆมานะครับเกี่ยวกับความฝันได้เลขแปดหกเก้านะครับแต่ช่วงสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับสังเกตดีๆน้องเฟรมบอกว่าฝันเห็นพญานาคสองตัวนะครับแอดคิดว่าแอดคิดในใจนะครับเลขสองจะต้องมาอีกหนึ่งตัวนะครับแอดยกให้เป็นแปด หกเก้าสอง ครับ แปดหกเก้าสอง นะครับ เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันนะครับ ว่าจะมีชุดสองตัวสามตัวอะไรกันนะครับ เกี่ยวกับความฝันของน้องเฟรมที่เป็นลูกหลานของเจ้าปู่ผ่านนะครับ ซึ่งก็มีความผูกพันกับเจ้าปู่ผ่านนะครับ ก็ได้เลขสี่ตัวนะครับ แปดหกเก้า แอดยกให้สองอีกหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าน้องเฟรมฝันเห็นพญานาคสองตัวนะครับ แอดก็จะสรุปชุดสามตัวนะครับ ก็จะได้ แปดหกเก้า แปดหกสอง แปดเก้าสอง หกเก้าสอง ครับท่านผู้ชมครับ ได้ชุดสามตัวมาสี่ชุดนะครับ ต่อไปครับจะไปสรุปชุดสองตัวนะครับ เกี่ยวกับความฝันของน้องเฟรม ซึ่งหลายๆคนเชื่อว่าเป็นลูกหลานเจ้าปู่ผ่านนะครับ ก็จะได้ชุด แปดหก แปดเก้า แปดสอง หกเก้า หกสอง และก็เก้าสองครับท่านผู้ชมครับ แต่เลขของน้องเฟรมที่บอกมาสามตัวเน้นๆก็เป็น แปดหกเก้า นะครับท่านผู้ชม แปดหกเก้า เน้นๆนะครับ แต่ฝันเห็นพญานาคสองตัว แอดก็เลยจับเลขสองมาร่วมกับ แปดหกเก้า ด้วยนะครับ ก็จะมีเลขสี่ตัวนะครับ แปดหกเก้าสอง นะครับ ใช้เป็นแนวทางได้นะครับ ลูกหลานเจ้าปู่ผ่านน้องเฟรม ซึ่งมีความฝันเกี่ยวกับเจ้าปู่ผ่านและก็พญานาคมาบอกโชคบอกชัยมาบอกเลขความฝันกับท่านผู้ชมแล้วนะครับ ใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้นะครับแอนก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอนก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมจงโชคดีมีชัยในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้ทุกทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับ รักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ